สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหุ้นจีนค่ะเช้าบ่ายวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่สิบหกก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนค่ะ วันที่สิบหกนะคะใจให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายศูนย์และเก้ารอบเช้าบนมาแปด หนึ่ง สี่ล่าง เจ็ด เก้านะคะทุกคนเข้าคู่หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะคะทุกคนเด่นมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายนะคะจะให้เด่นศูนย์และเก้าบนมาสอง ศูนย์ เจ็ดล่างหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่มาอีกหนึ่งรอบพี่น้องของรอบหนึ่งของรอบเช้ามานะคะทุกคนรอบบ่ายเข้าศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะทุกคนค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันนี้สามและแปดหลุดเด้อพี่น้องเลขสามและเลขแปดหลุดนะคะสำหรับวันอังคารเนาะค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่สิบเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อค่ะเด่นรอบเช้าวันที่สิบเจ็ดนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะแปดสาม แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ดค่ะทุกคนเจ็ดนะคะเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกค่ะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสามแปด สามเจ็ด สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะ สองค่ะสองสาม สองแปด สองเจ็ด สองสี่ สองเก้า สองศูนย์ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคน มักก็ตามค่ะพี่น้องขาไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน แปด เจ็ด สาม สองนะคะทุกคนค่ะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ชอบคู่ไหนให้ไปกับทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดรอบบ่ายอยู่ที่สามและสอง ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปได้เลยนะคะตอนนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะ แปด เจ็ด สาม สองค่ะถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนรอบละสี่คู่นะคะมาดูตัวเด่นก่อนนะคะ แปด สาม แปด สอง แปด เจ็ด เจ็ดก็เจ็ด สาม เจ็ด สองนะคะทุกคนสามและสองรอบบ่ายสาม แปด สาม เจ็ด สอง สาม สอง แปด สอง เจ็ดนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า สำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เรามาดูนะคะทุกคนรอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นประจำวันสี่และเก้านะคะเป็น แปด สี่ แปด เก้าค่ะพี่น้องไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะวันนี้นะคะ เจ็ดค่ะเจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ชอบหรือเปล่าคะ สามนะคะสามกับสองรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันสี่และเก้าเป็นสาม สี่ สาม เก้า สองนะคะสอง สี่ สอง เก้าค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบนอกเหนือจากคู่ตัวไม่เด่นนะคะทุกคน แล้วตามักเด้อค่ะพี่น้องขาใจก็คำนวณจากสถิติของเมื่อวานนี้นะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนค่ะ แล้วตามักค่ะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่หลายค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนอยากคอมเมนต์ให้กำลังใจสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเลิกงานใจ กลับมาแล้วใจจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะหรือว่าท่านไหนที่เห็นหนังคายาเข้าฝากเบิ้งในเด้อพี่น้องเด้อพอได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ